สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ แม่หมอก็จะมาบอกข่าวนะคะ วันนี้วันที่ 13 มิถุนายน 2567 นะคะ แม่หมอก็ได้มาประกอบพิธีบวงสรวงไหว้ครู เพราะว่าแม่หมอเป็นหมอดูก็จะบูชาสำนึกถึงบุญคุณครูบาอาจารย์ โหราศาสตร์ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทวยเทพทุกพระองค์ที่ได้มา ช่วยเหลือในการประกอบอาชีพนี้ให้ได้เป็นอาชีพที่ทำมาหาเลี้ยงชีพได้ยั่งยืนมั่นคงนะคะ ดังนั้นวันนี้ก็เป็นวันดีและแม่หมอก็ได้รับสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวแม่หมอแล้วนะคะ และสิ่งดีๆที่แม่หมอได้รับนี้แม่หมอก็จะเอาสิ่งที่ดีเป็นมงคลชีวิตนี้ แพร่กระจายไปกับทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมดูดวงชะตากับแม่หมอขอให้ทุกคนจง มีแต่ความเป็นโชคเป็นลาภมั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ขอให้จงพ้นจากทุกข์จากโศกจากโรคจากภัยพ้นจากสะเพาะเสียดจังไรได้หลายด้วยเถิดนะคะ สาธุ